ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะ แวะเข้ามานะไหว้หลวงพ่อขาวนะกลางทุ่งนะครับ ก็ เป็นนะอีกสำนักสงฆ์นะครับที่เข้ามาแล้วก็จะ ผมว่าบรรยากาศดีนะครับ เพราะว่าร่มรื่นดีนะอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ตอนนี้นะทาง สำนักสงฆ์นะก็ได้มีการ นะที่จะซื้อที่ดินนะเพิ่มนะเพื่อขยายออกไปนะครับ ปีนี้นะครับผมก็ได้รับ กองกฐินมากองหนึ่งนะครับ ก็จะ บอกบุญทุกท่านนะครับ นะใครที่อยากร่วมทำบุญนะครับ แต่ว่า ต้อง เข้ามานะเจอกันที่ เจ ซี ไอ Mart สาขาพระนครศรีอยุธยานะครับ เพราะว่าผมก็จะมีกล่องนะกล่องทำบุญนะครับ ก็ถือว่าใครที่เข้ามาใช้บริการก็ได้ร่วมบุญกันนะ สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะครับ เพื่อซื้อที่ดินถวายนะ หลวงพ่อขาวกลางทุ่งนะครับ ก็จะ เป็นที่ปฏิบัติธรรมของ ชาวพุทธเราต่อไปนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็วันนี้ก็ อยากบอกนะทุกท่านว่าก็เป็นอีกวัดหนึ่งถ้าเข้ามาก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เย็นสบายนะครับ ก็ ธรรมชาติจริงๆนะครับ ใครที่ ยังไม่เคยมานะก็ พิกัดอยู่ตรงเส้นหลังโลตัสนะครับ เส้นหลังโลตัสเลย ถ้าวิ่งเส้นหลังโลตัสนะฮะ เราก็จะ เห็นหน้าป้ายบอกนะเป็น วัดนะหลวงพ่อขาวกลางทุ่งเราก็แวะเข้ามาเลย วิ่งรถเข้ามาในกลางทุ่งนานะนิดเดียวนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้บารมีของหลวงพ่อนะครับ ช่วยปกปักรักษานะคุ้มครองทุกท่านนะครับ ใครที่อยากร่วมทำบุญนะซื้อที่ดินถวายก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เข้าไปที่ เจ ซี ไอ Mart สาขาพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้